สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวหมีคือเก่า กับเด็กๆ พี่น้องว่างก็มาทางนี้ มาจ่ายเงินคนงานพี่น้องจ๋า กับน้องทำ เฮาสิไปไสทำ พี่น้องสังเกตเบิ่ง ระหว่างที่บ่าวหมีขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาหม่องอำมาลาเกี่ยวข้าว มันไกลส่ำใด มันอยู่คนละฝั่ง แต่ว่าฝั่งนี้เกี่ยวแล้วเบิดแล้ว นี่ เมื่อวานนี่จ้างคนงาน แล้วก็รวมเฮือนเจ้าของก็เป็น 10 คน ก็เลยแล้วเบิดแล้วฝั่งนี้ เดี๋ยวบ่าวหมีสิไปเบิ่งคนงาน เพราะว่าเขาใกล้สิขึ้นแล้ว เอาเงินมาจ่ายคนงานพี่น้อง บ่าวหมีบ่ได้มาซอย แต่ว่าเป็นคนอยู่เบื้องหลัง มื้อนี้ได้คนงานจักคน บ่ พรชัย ว่ามันไกลส่ำใดพี่น้องจ๋า แล้วเบิดแล้วฝั่งนี้แล้วเบิดแล้ว แต่มื้อนี้น่ะ ฮื้อข้าวพร้อม แล้วก็จ้างเขาเจ้าเกี่ยวข้าว และข้าวก็ว่าสิสีมื้อนี้ สิปั้นมื้อนี้ ให้รถเขามาปั้น ย้านฝนตก มารอลุ้นรอชมนำกันว่าสิได้ข้าวจักสอบ ไอ้ยายาย นี่นี่ สุกไปแล้วพี่น้อง สุกเต็มท่ง ฮอดแล้วพี่น้อง คิดเบิ่ง แต่พุ้นลงมาพุ้น แต่ขอบป่าพุ้นลงมา ฮอดพี้นะคือไกลส่ำใด อ่ะ ลง ลง จอดลง น้องทำลง เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่คนงานอยู่พุ้น คนงาน แต่ว่าเถียงน่ะอยู่ปู๊นพุ้น อยู่ขอบป่าพุ้น เห็นแต่หลังคา เห็นบ่ อันนั้นเถียง นาอยู่ฝั่งพุ้นก็สุกเบิดแล้ว แต่ยังบ่ทันได้เกี่ยว แต่ว่าสิเกี่ยวแถวนี้ก่อน นี่นี่นี่ แถวนี้ขึ้นนี่พุ้น พุ้น ฮอดพุ้น ฮอดกกกุ่งใหญ่ๆ พุ้น เด้ น้ำปงตรงปลายบ่ มือบ่มีพี่น้อง ฮอดกกกุ่งพุ้น เออ ตอนนี้ก็มาเริ่มเกี่ยวขึ้น ไปเบิ่งนำกัน ปะเด็กๆ ปะ
บายดีป้าลุง
ปะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งคนงาน บ่มีไผใส่เกิบพี่น้อง แต่ว่าตอนเช้าก็แดด พอช่วงบ่ายมาว่ามืดฟ้ามืดฝน สังเกตบ่พี่น้อง เห็นบ่ อันนี้บ่มีปรับแสงขึ้น นี่ จังซี่มันมืดจังซี่ เมื่อวานนี่กะคนงานรวมๆ กะ 10 คน รวมทั้งเฮือนเจ้าของแน่ แต่มื้อนี้บ่ฮู้ว่าได้คนงานจักคน เดี๋ยวไปเบิ่งอำมาลา บ่าวหมีมีหน้าที่แค่มาจ่ายเงิน พี่น้องจ๋า ยาก บ่ค่อยว่างก็เลยบ่ค่อยมีเวลา ทั้งนั้นทั้งนี้ ทั้งนั้นก็เกี่ยวข้าว สังเกตเบิ่งข้าวพี่น้อง เหลือง บ่มีหญ้าเลยเด้ คนงาน ซีมอน นับเบิ่งดูคนงานจักคนนับเบิ่งดู
1 2 3 4 5 6 7 8
เอานับครบอยู่เหรอมี8บ่ ไปนับให้นะอีก
นับไหม
ไว้ไปนับให้นั่น
ดัง นับ
ไปนับเบิ่งดู คนงานมีจักคน นับมันครบ
สวัสดีค่ะ คือบ่ถือเกียร์ลงมา
เบิ่งแน่พี่น้อง น้ำน่ะบ่ทันแห้งได้
ดินยังเป็น
ยังมีน้ำอ่างตอกลอกแตกแหลกอยู่
เอาเด้อเกี่ยวข่าวเด้อ
น้ำก็บ่ทันได้แห้ง
ยายลีกับพันเกี่ยวติยายลี
ยังรอผลเนาะ
เพิ่นรอพายุเจ้าค่ะเพิ่นรอพายุ
รอผล
เกี่ยวให้บ่าวมีก่อนให้ผลทำ
มาเพิ่นจะสิเกี่ยวตากฝน
ฝนมาจากสิเกี่ยวหรือจังใด
ผลมาจังจิเกี่ยว
เหรอ
รอให้ฝนผ่านบ่ได้ว่าได้รอฝนมาว่ะ
พี่น้องเจ้าค่ะ เดี๋ยวสิมีค่ะเดี๋ยวสิมี
มีอย่าง
มีสิคะพี่น้องเจ้าค่ะอำมาลาเกี่ยวเข่าลายมือเลยเห็นเบามีเกี่ยวเข่าของตัวเองหรือเปล่าคะ
ยัง
ลงมาค่ะฉันจะจับเอง
นี่ไม่เรื่องอะไรจะลงนี่กระเป๋าเงินเขามี
ฮะ ฮะ มีกี่บาทคะ เออ
ไม่อยากจิโชว์
ไม่ได้เงินไม่สำคัญนะคะ ตอนนี้ฉันเหนื่อยควรจะลงมาฉันจะขึ้นไปยืนเอง
เอา
ลงมา
เอาสู
เห็นอยากเห็นลูกพี่ลงเกี่ยวข่าวบ่สู
เอา
ฮะ
อยากเห็นอยากเห็น
คือมาเป็นอย่างซี่
อยากเห็นลูกพี่ลงไปเกี่ยวข่าวบ่
อยากเห็นครูอยากเห็น
เออ
เอาก่อนสิเกี่ยวเจ้
อยากเห็นลูกอยากเห็น
อยากเห็น
เออนั่นดิ
เอา
โอ้จะได้บังคับ
น้องทามอยากเห็นบ่
บังคับลูกน้อง
อยากเห็นบ่อันบ่มีน้องมาเกี่ยวข่าวบ่
บอว่าสิทำ
เคยเห็นแหละ
อยากเห็นลูกอยากเห็น
สัตว์ใบกินขนมบอว่าสิ
อยากเห็นอยากเห็น
บอก
เอาเงินคืนมา
เจ้าไห้แล้วก็เป็นน้องเฮา
เออ คืนคำบ่ได้นะทำ
เอาลงไปเกี่ยวแทนลูกพี่เธอซะ
นอถือ
นั่นดิ
เกี่ยว
เออ
ให้แล้วก็ต้องเป็นของเขา
ยายลีกับบ่ทันเกี่ยวพี่น้องเจแหล่เกี่ยวแล้วบ่
ยัง
คือบ่ทันมีไผเกี่ยวเพราะว่ายันพายุเข้าเขาเจ้าว่าพายุ จะไม่ใส่ฝนบ่เห็นดอกแต่ก็ดีแล้วแหละฝนบ่ตก
ของไม่ห้ามท้องบ่มี
ประหัดกับสุก
มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เลยมืด บ่สอนน้ำฝนแล้ว
จ้า
เออ ผู้ใดมาเกี่ยวมื้อนี้มื้ออื่นก็มาโลดเกี่ยวให้มันแล้วฝนตกก็สร้างสิพาเกี่ยว
เกี่ยวฮอด6 โมงค่ะ
6 โมงบ่ได้
บ่อยากถ่าพี่น้องถ่าแต่มื้อนั่นมื้อนี้มื้อนั่นมื้อนี้ เข่ามันแล้วมันเหลืองเต็มทงแล้วพูนพูนฮอดกกกุงตั้งนี่นะ พูน พูนเหลืองเบิดแล้ว บ่ได้มีแต่แค่นี้เดี๋ยวเกี่ยวขึ้นนี่สุดแล้วก็สิไปต่อฟังพุ่นแถวแคบป่าลงมาเหลืองมาแล้วพุ่น มันสุกเบิดแล้วเพราะฉะนั้นรอบ่ได้ ฝนจะตกก็ตกเถอะ สิเกี่ยวจ้างเกี่ยวให้มันแล้ว เกี่ยวนี้ฝนบ่แม่นหยังดอก
มีพายุพี่น้องเอ้ยบ่จ้างก็เกี่ยวเองก็จักยามใดสิแล้วเจ้าค่ะ
บ่ลำพังเฮาก็เมื่อก่อนก็บ่ค่อยได้จ้างหรอกเนาะเจ้
เจ้าแม่ป้าเนี่ย หันใจบอก
เนาะเจ้เมื่อก่อนก็เฮาก็บ่เคยจ้างเนาะ
บ่เคย
อันนี้คือมัน
ตั้งแต่เฮ็ด YouTube มาแหละพอได้จ้างได้เข้าป่าเข้าหยังแน่เจ้าค่ะ
อ้าว
เออฉันเบาเรื่องจริงนี่แหละค่ะ
แสดงว่ารวยขึ้นบ่เจ้
นี่ค่ะเกี่ยวเองค่ะพี่น้องเงินที่ซื้อปุ๋ยยังบ่มีเจ้าค่ะ
บ่ เหตุผลหนึ่งคือ คันบ่จ้างก็บ่ได้ฟ้าวหนีฝนคือเมื่อวานนี่ก็เกี่ยวได้หลายแถวหนึ่งก็คือมื้อนี้ก็ฮื้อพร้อมสิปั่น ฟ้าวเกี่ยวฟ้าว ปั่น เนาะ ฟ้าวน้ำฝนนั่นเอง
เกี่ยวข้าวเราบ่ทันเนี่ยพี่น้องเอ้ยยามใกล้สิเที่ยงแล้วเฮ็ดกับข้าวเพราะอยากตายนะคะ ต่อไปนะคะฉันจะจื้อไว้เลยค่ะ ฉันจะจ้างขาโตเลยถือกับข้าวมาพร้อม เออ
ใครมีป่นก็กินป่น
จ้า
ใครมีแกงกินแกง
ไม่จ้างขาโตให้แม่
นางพัดอาซาเองเนาะนางจะพัดเจ้
น างจะพัดข้าว เมื่อย
จ้างแม่ครัวจ้ะ
อ้าวจิยายลีข่อยสิบอกข่อยมาเมื่อกี้ได้ยินคุณแม่บอกว่า มันอันหุงข้าวผัดข้าวมันก็เอาข้าวอันข้าวเหนียวกูไปหุงแล้วว่ะมันสิสุกจังใดวะซั่น
แม่นอีหลี
แม่นบ่
โอ้ย
จำพ่อเขาว่ามันนี่
อันเขาอันโอโต้นั่นได
เออ
ฮะต้มโอ้ยฉันว่า ฉันโทษหมอฉันว่าสิทุบหมอฉันถิ่มอยู่
ข้าวเหนียว
หุงจังไดก็บ่ถูก
ข้าวไหม้ยายรุ่นข้าวเหนียวแล้วไปสีแล้วมันใสคือข้าวเจ้าอันเด้มันข้าวไหม้
เหนียวแท้เอายังว่าเนาะ
พัดข้าวให้พัดข้าวข้าวเหนียวพัด
พังนะพี่น้อง อามาลาอันหุงข้าวเหนียวแล้ว มันบ่สุกจักเทื่อแล้วมันเหนียวนางบอกว่าเป็นน้ำหมอหุงข้าว
อาแม่นบ่ ฉันหุงเบิดกระสอบเลยเจ้าค่ะ
ป้าดคือเป็นไปเนี่ย
เจ๊
หุงเท่าเดียวบ่พอนะคะรอบสองเอาข้าวเหนียวคือเก่าค่ะ
เจ๊ เจ๊ถามข่อยบอกข่อย
รอบสอง
เป็นคนให้ใส่กระสอบเมื่อวานนี่
โว้ยห่ามเลย
คุณแม่แล้วตากไว้ในแยงข่อยเลยไปให้ไว้
โทษนางบ่ได้นะคะ เอาไปใส่กระสอบอันข้าวเจ้านาง
เอา
นางก็ว่าข้าวเจ้าตัว
เรื่อง
บ้า
เออนางเมื่อยเพราะอันหุงข้าวมื้อนี้นะนางเมื่อยเพราะหุงข้าว
และนางก็ไปโทษหมอของเขาเป็นอย่างหุงคือบ่สุก
เออความหมายฉันว่าเซ็ตแซ่บ
แต่ว่าอายุข้าวผัดมันคือหน้าตาแปลกๆ
ใครแล้วเธอบ่ทุบถิ่มหมูเขา
ฉันว่าเซ็ตแซ่บเนาะ
เออแซ่บ
โอ้
แซ่บอยู่
มันแล้วมันเป็นข้าวเหนียวตีมันเลยบ่ไปนำกัน พัดจังไรก็จนเราเมื่อยแขนมันบ่ไป มันละก้อนเอาเมาเอาเมาอยู่
นั่นแหละ
เจ๊เจ้าบ่แปลงแต่หุงบ่เป็นหยังคือบ่สุก
หมอ
หุงแล้วก็แล้วนางก็ยังเอาไปนึ่งใส่อัน
นางโทษหมอ หมอนางอยากตาย
ใส่หวดอีกอยู่นางเอาข้าวมันคือบ่สุก และคอยมาแล้วคุณแม่ว่าให้ฟังมันสิสุกจังไดแล้วว่าเอาข้าวเหนียวกูไปมาแล้ว ยายรุ่นเอามาให้ห่อข้าวต้มแล้วเลยไปตากใส่แยงไว้2 มื้อแล้วเมื่อวานแล้วเขาเลยไปให้ใส่กระสอบไว้
กินกะลงมาเขาอันนั้น
อันคนกินก็ยังบ่ฮู้เมื่อว่าเป็นข้าวเหนียว
เอาว่าเขาเจ้าเขาเจ้า
เขาต้องว่าคือเอาไปเท่าละตัวสองตัว
บ่ติม
คนกินก็ยังว่าข้าวเจ้าอีบอก
บ่ได้ว่าเอะใจอยู่ว่าคันว่าเขาเจ้าเออมันคือบ่อันอีหยังผู้
มันคือเหนียวบ่เฮ้ย
มันก็แซ่บไปอีกแบบได้ยังว่า
เออมันหักแซ่บอยู่
แต่พอยายลีบอกปีนก็คือปีนคือปีนข้าวเหนียวนี่ชู
อืม เอากินข้าวเจ้าบ่ได้ใส่ซ้อนเลยกินอันข้าวผัด
อ้าว
เอามือนี่แหละ
พี่น้องอย่าว่าแต่อำมาลางงขนาดคนกินยังฮู้เมื่อว่าเป็นข้าวนี้ไอ้ข้าวเจ้า
ตอนนั้น
สิมอนมาเก็บแมงมันแม่นี่
บ่มันก็แซ่บดีอยู่ บ่ก็ต่างแต่ว่าซิกแน่เราอะ
แมงมันนี่
แต่ว่าอัน
นี่เมื่อกี้ลูกค้าติดใจ
แมงมันพี่น้อง
ขนาด
ว่าซิกแค่นี้เด้อขอว่าซิก
ปกติฉันผัดมันก็จั่วจั่วจั่วไปสู
เออมันก็แตกอ้าไปแล้วเนาะข้าวเจ้า
นางน่ะไปหุง หุงบ่สุก นางก็ไปใส่หม้อหนึ่ง อันหวดหนึ่งต่ออีก แต่นางก็ยังบ่ได้เอะใจว่ามันเป็นข้าวเหนียวพี่น้อง นางยังคิดว่าข้าวเจ้า ผัดมากินแล้ว คนกินก็ยังบ่ได้เอะใจว่าเป็นข้าวเหนียว
ฉันสงสัยอยู่
แค่แปลกๆ
ฉันสงสัยว่า เอ้า ข้าวเจ้ายังคือป่นข้าวเหนียวหลายแท้ ฉันยังว่าข้าวเจ้าอยู่ได มันเม็ดมันคือข้าวเหนียวอยู่ ฉันว่า ฉันก็จับขึ้นมาเบิ่ง ก็มันอยู่ในถุงข้าวเจ้า ฉัน
เขาเอิ้นข้าวอิหยัง ข้าวหาวหมากตาลนั่นนะ
เออ หาวหมากตาล
เออ
เขามันก็แซ่บ
เหลื่อมๆมันเด้
ข้อยก็ข้อยเห็นอยู่ว่า เอ้า อันถามอันคุณแม่ว่า เอ้า อันนี้มันข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าคุณแม่ คุณแม่ว่า ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใหม่ยายรุ่น แล้วสีมาให้ห่อข้าวต้ม แล้วเลยไปตากไว้
เมื่อยเจ๊ เจ้าของเฮ็ดให้เจ้าของเมื่อยเอง
นางเลยเมื่อยกับการหุงข้าว แล้วก็เมื่อยกับการผัดข้าว เพราะว่ามันเหนียว
ผัดข้าวเหนียวมันบ่แตกเม็ดนะติ ผัดแล้วก็กินคลุยคลุย
<laughs>
คนกินก็กินไป ยังบ่ได้
เบิดนะ
เบิด แซ่บเสย
ถามว่าสิห่อเมื่ออยู่ได้กันยังน่ะ
พี่น้อง
ยังว่ายังอีก
คันบ่มีบ่เว้าก็ยังบ่ได้ฮู้เมื่อว่า <laughs> เจ้าของมากหุงข้าวผิด
ฉันว่า โอ้ มึงเด้อ เป็นนำหม้อนี่แหละ ฉันจะไปซื้อมาใหม่ ฉันว่า
ไปหุงมันก็เนาะ หุงมันหุงข้าวเหนียวนะ มันเหนียวมันก็สิสุกบ่เนาะ
หักแซ่บได้
มันก็ติดก้นเหรอวะ
ดีนะบ่โยนลงเถียง ฉันว่า หุงบ่แม่นหุงเทื่อเดียวเนี่ย รอบสองฉันว่าสิแก้โต ฉันก็เซ็ดก้นมันแห้ง ฉันว่าเป็นน้ำสดเซ็ดหม้อแห้ง
เอ้า
ไปหุงรอบสองก็บ่สุก
หุงสองหม้อติเจ้
สองเทื่อหุงเจ้าค่ะ
หุงแล้ว
ตอนแรกอะเอาไปนึ่ง เออ ว่ามันเป็นน้ำหม้อ ฉันบ่ยอม ฉันไปหุงใหม่ค่ะ เอาเข้าในกระสอบเก่านั่นแหละ มันก็บ่สุกอีก โอ้ย
บ่สุกเพิ่นเอาไปนึ่งบ่บัดนี้
เอาไปนึ่งค่ะ เอาไปนึ่งบ่พออีก
ว่าจะแม่นซ่า
สิเว้าเด้อ
นางน่ะบ่เป็น
รอบที่สาม บ่แม่นแค่รอบสอง รอบหนึ่ง รอบสอง รอบสาม รอบที่สาม บัดนี้เขาตักมาใส่หม้อต้ม
ต้มแล้วไปหุง
ต้มแล้วมัน
ไอ้ไปนึ่ง
มันก็เป็นคือเก่าอีก
นางน่ะบ่เป็นตาสงสาร สงสารคนกิน
นางแบบ
นี่นะ ถ้าว่าเจ้าว่าปิ้นข้าวมันจะคือปิ้นข้าวเหนียวนี่ชัวร์
มันผิดอยู่ตรงที่ข้าว นางก็เปลี่ยนวิธีหุงแล้ว เป็นนึ่ง ไปต้มเป็นนึ่งกันแล้ว เฮ็ดอะไรกันแล้วก็ยังเหนียวคือเก่า สรุปแล้วนางก็หุงผิดอัน ผิดถุง ผิดข้าว ผิดกระสอบ
เมื่อยบ่เมื่อยก็นางว่าสิจ้าง
เธอออกปากจะให้ซื้อข้าวซื้อแนวกินมากินเองไปแล้ว
เพิ่นว่านางสิจื้อว่าเจ้าของตาย เพิ่นว่า
แต่ซุมื้อนะ
นางเมื่อยพุ่นว่ะโอ้ยจ้างพิเศษก็ได้เจ๊สิเฮ็ดให้ดอกซ้ำเฮ็ดกิน
เพราะว่าเขาขึ้นไปปุ๊บมันบอกเขาได้กินข้าวผัดก่อนก่อนจะกินต้มไก่นะ และต้มไก่นี่เราบ่เปลือง อิ่มข้าวผัด
นางตั้งใจว่า
บัดนี้มันแล่นไปเฮิงนะของข่อยขึ้นไปแต่9 โมงเนาะ
มื้อนี้นะเมนูผัดข้าวนางสิผัด
บ้านนี้ขึ้นไป
ไปนั่งคั่วน้ำมัน
ข้าวให้คนงานกิน
บ่ได้กินข้าวผัดบ่ได้ความรู้ต้มไก่มันสิยังหยังเจ้า
แต่ว่ามันผิดสูตรเป็น
แต่ก็สงสารนางอยู่
หุงข้าวเจ้าเอ้ยหุงข้าวเหนียว
อันกินบ่เบิดก็ให้ห่อนางว่า บัดแล้วมันห่อบ่ได้บัดทีนี้
พี่น้อง
มันเบิดคือเก่า
มันเบิดคือเก่า
อันนี้สิเกี่ยวขึ้นจนสุด
แก้มือไหมเป็นของเขาเฮ็ด
สุดพุ่นฮอดกกกุงนี่นะฮอดกกกุงนั่น
ฉันว่าแล้วไอ้ลี่ข่อยต้มสมอนะ
สุดพุ่นแล้วก็จังสิกลับไปเกี่ยวอยู่
ปกติต้มหน่อยนึงบาดเอาไปหนึ่งมันก็
แม่สาว
ฝั่งนี่ลง
พูเนาะ อันนี้พันหน่อยไอ้เนี่ยคือเก่าเอา
แม่สาวก็บ่เบิ่งนำบ่ข้าวนะหุงกับไผเฮ็ดกับไผ
ขออยู่
เราขึ้นไปผู้เดียวนางขึ้นไปผู้เดียว
โอ้จำพ่อ
เอาคุณแม่บ่เห็นติเจ้ แล้วหังก็ว่ามันเป็นหุงข้าวกูสูแล้วว่ะ
สนใจบ่
เราบ่ได้เห็นเราบ่ได้สนใจ ฉันก็บ่ได้เอาเข่าฉันที่ซื้อมาอันตัวมันแหนแขนนั่นแหละ
นางก็ยังบอกว่าจะมาข่าวเด้อขึ้นมาทำไมหนึ่งเรา พระเจ้าบ่มา
แขนนี่คือนั่น
นี่แล้วว่าสิหนึ่งเขาไม่แล้วหมดเลย
เอาไส้ไปเอาไส้กระสอบข้าวเจ้าฉันเนาะ
อืม
เฮ้ยฉันก็ว่าข้าวเจ้าฉันแล้วเฮ้ย
บอกข้าเจ้านางอยู่เฮือนหลังใหม่พูน
โอ้ยแต่สงสารนางเนาะ
ข้าวอันทุง5 โลนางเป็นหุงจนเบิดบ่
ฉัน ข่อยว่า
เออ
ข้าวข่อยน่ะมีสอบนึงเนาะสอบเป็นถุงนั่นเด้
เบิด เออ
บัดนี้ข้าวไปเนาะมาอีกสอบนึงบอกฉันว่าบอกมีนะมันเอามาบ่
เออ
ตัวเครื่องสอบน้อยเด้
เออ
ไปหุงเบิดเลยค่ะ
โหบ่ยายลี
ข้าวเหนียว
อันทุงน่ะมีจักโล5 โล
เออทงแขนอยู่หันเด้
เออ นางเอาไปหุงจนเบิด
5 โลมันก็พอดีพองามสำหรับข้าวเจ้าหู
เออคันข้าวเจ้านะมันผุ แล้วหม้อมันก็สิดีดอันนี้มันบ่ดีดที่มันเหนียวตุ้ยๆเนาะมันก็บ่สุกแล้ว
เจ้าน่ะ เขาเจ้าก็ได้ถือสูตรคือมื้อนั้นน่ะกินเบิดคนหันก็บ่เบิด
เพิ่นไปโทษหมอหุงเขาอันนี้
บ่ว่าจะโทษหมอของเขาฉันโทษว่าไผมาเฮ็ดหมอเขาฉัน มันคือเป็นแนวนี้ ฉันนั่งก็ซื้อมามันคือเป็นแนวนี้ฉันว่า
ปกติข้าวเจ้าข้าวเหนียวมันแตกต่างนะพี่น้องข้าวเหนียวนะมันสิเม็ดสีขาวขาวล้วนเลยแต่ว่าข้าวเจ้าเม็ดสีมันใส แต่ว่าอันนี้เป็นข้าวไหม้แล้วมันเขาเอิ้นข้าวหาวหมักตาลนะ
มันก็ใส่ มันก็ใส่
มันเม็ดใสคือกันบัดที่นี่
เขาหาตายนะเฮาแนมเบิ่งเบิ่งบ่ออก
นางก็เลยเบิ่งแล้วเบิ่งอีกก็ยังแยกบ่ออก
อยากไปได้ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
สรุปเจ๊ได้คนงานจักคนเจ๊มั้ย
10 ปลายคนเจ้าค่ะ
รวมทั้งเจ้าของเฮือนบ่
6 8 10
12
12 คน
13ทั้งเจ้าของเฮือน
ประมาณ
แต่ว่าแม่น้องเหมยพ่อน้องเหมยแล้วก็ฮื้อข้าวพี่น้องกำลังว่าสิปั้นข้าวสีข้าวอยู่ ฟ้าวยันฝนตกเขาว่าพายุสิมา เนาะ
มานี่เอาตังค์มาด้วยนะคะ
มีจ้า
ฉันหมดตัวแล้วค่ะ ฉันหมดอหลีหมดอหลอวันนี้ฉันไปยืมกับคุณแม่มานะคะ
<laughs>
2,000 ค่ะ
เมื่อวานนี่เอามาว่าลืมเอาไปให้
เออ
เออ มาแล้ว ลืมปาเงินไว้
ก็บ่ได้ จ้างธรรมดานะพี่น้องวันละ200เจ้าค่ะ
พี่น้อง อันอยู่บ้านก็บ่ได้ว่าแพงดอกพี่น้อง ก็ธรรมดาบ่ถืกบ่แพงนะ วันละ200 บาท เขาเจ้าก็สุกคือกันแหละ แต่บ่ทันได้เกี่ยว คือ อันเขาก็รอเบิ่งพังเบิ่งพายุ ยันฝนตกหำ เขาเจ้าเลยบ่เกี่ยว แต่บ่าวหมีสั่งให้เกี่ยวเบิดเลยจ้า เพราะว่ามันยันเกี่ยวกว่าสิพายุเบิดนะพี่น้อง บาดนี้สิเฮาสิมาเกี่ยวมันก็บ่ทันแล้ว เพราะข้าวมันสุกเต็มท่ง ก็เลยให้เขาเจ้าเกี่ยวไป
แก้มือใหม่เนาะเจ๊เนาะ มื้ออื่นเนาะ
10 คนก็ถือว่า
เห็นบ่เจ๊
2,000 คนละ 200
ก็สิมาแม่นบ่
เออ จื่อไว้เด้อ ลิ้นก็มาเกี่ยว ข้อยสิจ้าง เออ
เอาบ่มีว่าให้มา
เอา ฮู้บ่ ฝนตกแฮงก็ได้ก็เกี่ยวรถ ข้อยสิจ้าง เกี่ยวแล้วก็ฮื้อขึ้นพร้อม <laughs> เออ เกี่ยวแล้วคันมันน้ำท่วม <laughs> ฮื้อขึ้นให้ข้อยพร้อม
โพดโพแล้วป่านนั้น
เอา บ่แม่นหยังพี่น้อง ข้าวมันสุกหลาย
มันก้อย มันหักทบบ่ได้
นี่พี่น้อง มันเกี่ยวยากเด้ คันปาไว้เหิงนะ มันสุก
อันนี้ข้าวเป็นข้าวพันธุ์อีเตี้ยแดงเจ้าค่ะ ข้าวเก่า
ถ้าเกิดว่าจ้างนี่ก็จักมื้ออีกมื้อคือสิแล้วเนาะเจ๊เนาะ
อีกมื้อหนึ่งก็ยังมากก็เหลืออยู่ โอ้ แล้วนะ คัน
แล้ว แล้วเฉพาะข้าวสุก ข้าวบ่สุกก็เหลือแต่ข้าวเจ้า พี่น้องก็บ่หลายเนาะ
อย่าลืมนะคะ หน้าท่งคุณกระสุกเบิดแล้วค่ะ
เอาที่เจ๊ไปเฮ็ดนะ
จ้า
นี่พี่น้องขึ้นฮอดกกกุ้งพี่ แล้วมื้ออื่นก็คือสิแล้วเบิดแล้วฮอดพุ้นน่ะ มันไวพี่น้องไว เขาเจ้าเกี่ยวมันบ่มีหญ้าเลยเด้ อันนี้เนี่ยเกี่ยวแบบสบายสบาย ข้าวตั้งอยู่
สิหุงข้าวใหม่ให้กินข้าวเจ้าใหม่
ข้าวเจ้าก็หั่นก็ออก เขาเจ้าอันขึ้นงานกับ 4 โมง 4 โมงกว่าพี่น้อง ยามมื้อแลง ช่วงเช้าก็เกี่ยวตั้งแต่ 8 โมงยัน 11 โมงครึ่ง กินข้าวแล้วก็บ่าย 2 ลง เลิก 4 โมงแลง 4 โมงกว่านี่แหละ
ไอ้ตั้งชื่อมันนะ ตั้งเลย ตั้งเลย
4 โมงเป๊ะบ่จ้า ขออีกแน่จักไห้สองไห้ค่ะ
อ่ะ นั่นเด้ให้น้อยเจ๊ เอามาสุดเลย นั่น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 
เขาเจ้าว่าอย่าเว้า เขาเจ้าว่า
เอา
เอาบ่จ่าย ฉันเป็นเจ้าของเงิน
เออสิเอาหรือบ่เอาเงินติฉันละบ่จ่าย
เดี๋ยวเฮ้ยเหลือส่วนหนึ่งเฮ้ยเหลือส่วนหนึ่ง
ซ้ายส่วนหนึ่งนะ
โอ้ยเด็กกูพอด
เออเนาะ
อันคนบ้านเจ้าของพี่น้องคนอันในหมู่บ้านเจ้าของรู้จักกันเบิดกะเว้าหยอกเว้าเล่นกัน แล้วก็เว้ากันง่ายพี่น้อง
ยังสงอเปล่าสงอมาแล้วก่อน
อามาลาว่าจะพาขึ้นเกี่ยวให้อีกให้หนึ่งดิให้นิดหน่อยนี่ส่วนน่ะเกี่ยวพลพรสองพร
ตาตาเด้
ทำเรียนมาทำ
คนหลาย คนหลายเกี่ยวกับไปไหว้วาบวาบวาบ สังเกตเบิ่งพี่น้องหน้าบ่ได้มีหญ้า มันเกี่ยวง่าย เจ๊มื้ออื่นจะพัดไม้แก้มือ หรือว่าคนกินเขาสิบ่กินแล้วบ่จัก เกี่ยวอีกให้น้อยนี่ก็สิขึ้นพี่น้องก็บ่หลายดอกบ่เกิน5 นาทีเพราะคนหลายมันเกี่ยวไวพี่น้อง การจ้างคนงานหลายก็บ่แม่นว่าสิบ่เมื่อยพี่น้อง เฮาต้องเพียงพอกับเขาเจ้าว่าสิเป็นอาหารการกิน เนาะกับข้าวกับน้ำต้องมีคนเฮ็ดกับข้าวโดยเฉพาะ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวแล้วก็สิขึ้นเบิ่งเขาเจ้ามาปั่นข้าวให้ ว่าสิได้จักสอบ สรุปอาหารการกินมื้อนี้อำมาลากับผัดข้าวเหนียวให้เขาเจ้ากินพี่น้องก็สิเป็นครั้งแรกในชีวิตเขาที่เคยกินผัดข้าวเหนียวอำมาลา ผ่านไปบ่พอ5 นาทีพี่น้องก็สิแล้วให้แล้ว แล้วนี่ก็พาเขาเจ้าขึ้น แล้วแล้วพี่น้องจ๋าเดี๋ยวก็สิขึ้นแล้ว
ตายังไม่อีมั่งอีหม้ออยู่
จ่ายเงินเดือนเขาแล้วก็สิกลับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พอคลิปหน้าอยู่ดีแม่งวัสุขุสุคนขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจและก็ขอบคุณวัสุขุสุคนที่
มาฮอนนี่
เป็นกำลังใจกันมาตลอดพี่น้องจ๋า
โดยสบายดี
ไปแล้วพี่น้องสบายดี
ลูกหลานบ่ได้มาคือโคตรคือโคตรแต่ว่านี่เอาไปมุกเนี่ยนะ ใครนั่นมีก็นั่งห้องรับอยู่แล้วกัน